สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องแต้วนะครับผมนะครับน้องแต้วสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับมี เอฟ ซี นะครับให้ตามแนวทางของน้องแต้วนะครับผมนะครับงวดนี้น้องแต้วมีแนวทางที่จะแบ่งปันกับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ของเราไปครับผมนะครับ
ค่ะ มีแล้วค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มีแล้วค่ะ
สำหรับแนวทางของงวดนี้นะครับน้องแต้วนี่เป็นเลขความฝันหรือว่าเป็นเลขลักษณะแบบใดครับ
เป็นเป็นเลขความฝันค่ะ
เป็นเลขความฝันที่ได้มา
จ้ะ แม่นค่ะ เลขความฝันที่ได้มาวันนั้นหลังจากงวดต่องวดเนาะ
อืม
เราก็บ่รู้คือกันล่ะ
ครับ ครับ
อ่า มื้อนั้นน่ะฝันว่า
ครับ
คือจั่งมีผู้เฒ่าผู้ชายเขาจูง จูงมือไปนี่แหละ
ครับ
ว่าไอ้ มึงบ่ต้องเสียใจดอกเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวกูสิให้มึงคืนดอกเพิ่นว่าจั่งซี้นะในความฝัน
ครับ
บัดทีนี้ก็เลยไปคือจั่งเป็นกองสลากจั่งซี้ล่ะ ไปคือจั่งเป็นกองสลาก บัดทีนี้ก็เลยฝันว่า ไปฮอดถึงปึ๊บเขาก็เลยว่าเลขที่ออกว่าซั้น ศูนย์ห้า ว่าซั้น ข้างบนออก ข้างบนออก อ่า อิหยังเกาะ ห้าศูนย์เจ็ด
เลขในความฝันน่ะ
แม่นจ้ะ ในความฝันบัดพอดีก็มาพ้อกับปู่
โอ้ ครับ
ทั้งทั้งที่บ่เคยได้บอกปู่เดะว่าเลขนี่คือเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็บ่ทันได้เว้ากับปู่เดะว่า เออ ปู่ให้อั่น แม่อั่นข้อยฝันว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่เคย บ่ทันได้บอกกับเพิ่นนั่นนะ
ครับ
บัดทีนี้พอดีมามื้อวานปู่เพิ่นมาให้ตรงตัวเดียวกันเลย ห้า ห้าเจ็ดศูนย์เนาะมื้อวาน
ครับผมห้าเจ็ดศูนย์อยู่ที่ห้องห้องบ้านโนนเมือง
เพิ่นให้ห้าเจ็ดศูนย์ แม่นจ้ะ
ครับมาตรงกับเลขน้องแต้วพอดี
แม่นจ้ะ
สำหรับเลขความฝันของน้องแต้วก็จังที่เห็นนี่เนาะตัวตัวนี้
ห้า แม่น แม่นค่ะ
ห้าแปดห้าเจ็ด
จ้ะ
ตัวนี้บ่น้องแต้ว
บ่ <laughs> นี่เด้
ตัวใดล่ะ
ห้า เอามันกลับหัวบ่
อ๋อครับผมว่าเป็นยังเดี๋ยวเอาไปกลับอันนี้ก็ได้ครับผมอ่านี่ครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของน้องแต้วนะครับผมนะครับบ่ได้เขียนวันที่นะบ่นี่
แต่แล้วเขาสิรู้บ่ได้
เลย เขียนเดี๋ยวขออนุญาตเขียนวันที่ให้พร้อมครับผมเอาเขียนให้น้ำนี่น้องแต้วเขียนวันที่สองพฤษภาคมนะครับ แล้วก็น้องแต้วเดี๋ยวพี่น้องไปแคปหน้าจอแล้วก็สิ
มันมันคือน้อย
ตัวใหญ่ตัวอ่านะครับสำหรับน้องแต้วนะครับผมนะครับบ่ออกบ่เอา
มันบ่ออก เอาสองพฤษภานั่นแหละวันที่สอง
เออเอาสองพฤษภาเด้อ
สองพฤษภานะคะ สองพฤษภาคมเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเดี๋ยวพี่น้องเขาเป็นไปแคปเอาพี่น้องเพิ่นไปแคปเพิ่นสิบ่เห็นเฮาว่าตัวใหญ่เลยอ่านะครับผมสำหรับแนวทางของน้องแต้วนะครับมาสั่นๆนะครับน้องแต้วบอกว่าฝันนะครับฝันว่าได้ไปกองฉลากแล้วก็มาตรงกันกับเลขแม่ล่างแม่ล่างที่ทำพิธีบ้านโนนเมืองนะครับผมนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับที่น้องแต้วกำลังเขียนอยู่นะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่แคปได้ก็เตรียมแคปด้วยสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทันแคปก็เดี๋ยวสิโชว์ให้มึงนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับยังคงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับน้องแต้วนะครับผมนะครับอ่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เข้าเข้า
น้องแต้วช่วยนะครับ
เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อนี่
น้องแต้วก็มีกลุ่มนะครับส่วนมากน้องแต้วก็จะส่งให้ในกลุ่มเนาะแม่นบ่นะครับเพราะว่า
แม่นแม่นจ้ะแต่มีกลุ่ม
ครับเพราะว่าน้องแต้วเนี่ยเพิ่นก็สิมีกลุ่มที่คอยแบบว่าผู้ใดที่อยากแสดงแนวทางนะครับ
จ้ะ
แต่ตามหลักที่น้องแต้วที่เฮาบ่ได้มาตามนี่น้องแต้วเขามาตั้งแต่หกเจ็ดพุ่นเนาะน้องแต้วเนาะ
แต่เข้ามาแต่หกเจ็ดค่ะเข้ามาเรื่อยๆ
ครับหกเจ็ดเขามาเรื่อยๆนะครับแต่เฮาก็บ่ค่อยได้ตามนะครับเพราะเฮาติดข่าวทางพุ่นนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาตามนะครับอ่านี่ครับตัวเลขเด้อนะครับตัวเลขของน้องแต้วนะครับผมนะครับสำหรับการที่สิเข้ากลุ่มน้องแต้วนี่มีอะไรครับในการที่วิธีการที่เข้ากลุ่มเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ที่เพิ่นรับชมอยู่เพิ่นอยากสิเข้ากลุ่มน้องแต้วเพื่อที่สิอยากได้แนวทางนะครับ
อืม ก็เข้าไปใน LINE เลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งห้าสี่สี่ เนาะค่ะ
ครับอีกเทื่อนึงนะครับผมเพื่อแม่แม่ซี่
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งห้าสี่สี่
เป็น ไอ ดี ไลน์เนาะ
แม่นค่ะ ไอดีไลน์
พิมพ์เข้าไปก็สิขึ้นขึ้นเลย
แม่นค่ะ ขึ้นชื่อแต้วเลย
อ่ะนะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับผมแต่ท่านใดนะครับที่อยากจะติดต่อน้องแต้วหรืออยากจะเข้ากลุ่มไลน์ของน้องแต้วนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านใดที่ฟังไม่ทันรี่หย่อนรี่หย่อนรี่หย่อนมึงเด้อครับพี่น้องนะครับผม
มันมีแต่ตัวหนูมักเบิดนี่ล่ะ
มีแต่ตัวถือที
เอามา
เอามาโซ่มึงน่ะ
จะตัวสิถือกอะไรอยู่นี่
เอามาโซ่มึงลงทุนจักร้อยล้านเลยนี่
เดียวใบเดียว
ลอตเตอรี่
น้องแต้ว
ขอแบ่งบ่
จ้าขอเพิ่งบุญบารมีเพิ่นได้ตัวนี้จักเทีย
ตัวนี้ก็มากมากเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็มากมากเลย
อืมตัวใดเนาะเก้าหนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้ก็มา
ตัวนี้บ่ได้หวังหยังเด้หวังไอ้เลขไทย
โอ้เอาบ่แน่ได้เลยวันที่หนึ่งก็อยู่น้ำเขียบเพียงได้บ่แน่ได้
อ๋อ
เออบ่เนี่ยเด้
น้องแต้ว
เอาตัวมากันแล้วสิแบ่งบ่เนี่ยสิแบ่งเอาจนให้ได้ตัวนี้
โอ้
ใบหนึ่ง
โอ้
โอ
เอา
ยน้อง้ คือทำใจลำบากสิฮะนี่
จะเป็นสิได้เถอะบ่
ใบใดเอาก็ใบใดให้ยายก็เอา
เอารางวัลที่หนึ่งอะไรให้
เอา
เอาเอาแบบฝืนให้เลยเด้อนี่
เอา
เออฝืนให้เลย
เอาให้โซ่ให้โซ่เอามึงก่อนมึงก่อน
ตัวนั้นหนูยังมีใบเดียวเด้อนั่น
ไหนตัวใดเนี่ยเอาจับให้เลยครับน้องแต้วจับให้เลยครับ
สาธุสาธุใส่ แบ่ง เก้าหกเก้าหกสามเก้าหก
เอารางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี่จะได้น้องแต้วแบ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยอ่า
สาธุเอาแบ่งกันแบ่งกันสาธุ
ใส่น้องแต้วซื้อมาจากใบเลยซ่อมมึงเนี่ย
มีใบเดียวเด้อนั่น
บอลซื้อมาจากใบแล้วที่โดดๆเน้นๆน่ะโซ่ให้พี่น้องมึงเนี่ยคารางวัลที่หนึ่งนั่น อู้
พุ่นน่ะเป็นปึกอยู่
นิดๆนั่นๆนิดๆนั่นๆพี่น้องสามศูนย์เก้าศูนย์อย่างไร
โอ้แบ่งให้เก้าหกงามแฮงได้มักเลยมีใบเดียวพ้ร้อม
โอ น้ำหาหมดอำเภอเฮานี่
แม่นได้ใบเดียวนั่นก็เลย
โอ้ใบสั่งผม
ถือพับใส่หนาเบิ่งแต่ใส่มันเอิกเอิกเออนั่นละนั่นละ
อ่าน้องแต้วสิบล้านของเราได้มาแล้วครับ
มาสิบล้าน
นี่แนมแนมกล้องครับ อ่าโอเคน้องแต้ว โอ้เห็นหน้าไว้เปิดหน้าให้อายแน่พอพี่น้อง เอฟ ซี จำได้น้องแต้ว
เออเปิดหน้าอีกแล้วเปิด้หน้าอีกแล้ว
เอออู เอาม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 าถ่ายรูปถ่ายรูป
เออถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ให้เอาตังค์ดีๆเบิ่งแต่เอาไกลๆเอาเขาไกลๆเอาเขาไกลๆเอาเขาไปอีก
แนมกล้องแนมแนมกล้อง มองมองกล้องของกับช้างหน่อยครับ อ่า
เพิ่นมองกล่องแต่คนสุรินทร์ทีวีเจ้าก็อหย่าง
เอาอุ้ย
เฮ้ย เนี่ยของคนกับสร้างแน่ เออ
เอาพี่น้องเอา
นั่นหันมาทางคนสุรินทร์ทีวีล่ะหันมาแล้วนั่นนั่นนั่นหันมาแล้วหันมาแล้ว
โอ้
คนสุรินทร์ทีวีนี่ อ่ะนะครับขอบคุณน้องแต้วหลายๆครับผม
โอเคโอเค
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณรับชมนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณหลายๆครับผมครับขอบคุณน้องแต้วและขอบคุณ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เอฟซีนะครับ สวัสดีครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะเพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าด้วยค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสียงโศกลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง